อรับส้มแป๊บเดียวครับ มาเชียงใหม่หน้าหนาวต้องกินส้มขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณสำหรับกำลังที่มีให้กับพวกเราวิตามินซีให้กับพวกเราครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนครับต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีวันนี้ผมมาตามหาชัยชนะ มาขอคะแนนขอความไว้วางใจให้กับพี่ชายของผมครับคุณพันอาจชัยรัตน์นะครับเป็นตัวแทนของพรรคประชาชนหมายเลข1 1 กุมภากาหมายเลข1ขอรับส้มแป๊บเดียวครับ มาเชียงใหม่หน้าหนาวต้องกินส้มขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณสำหรับกำลังที่มีให้กับพวกเราวิตามินซีให้กับพวกเราครับพี่น้องครับ1 กุมภานี้เดิมพันสูงเหลือเกินครับมีการเลือกตั้งอบจ.ทั่วประเทศไทยนะครับรวมถึงจังหวัดเชียงใหม่ด้วยคูหาเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นขอให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างพร้อมเพรียงกันพี่น้องในกาดวางแผนนะครับว่าจะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันประมาณกี่โมงดีตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นไปกันตั้งแต่เช้าไปรอกันตั้งแต่ตี 5เลยใช่ไหมแม่โอ้สุดยอด สิทธิ์ของเราเสียงของเราใช่ไหมครับไปรอกันตั้งแต่เช้า นะครับเพื่อที่จะ ไปบอกนะครับว่าอยากจะได้นายกอบจ.คนใหม่เชียงใหม่ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ครอบครัวอดีตพรรคก้าวไกลครอบครัวพรรคประชาชนสสได้มาแล้ว7 คน ขอให้ได้นายกคนใหม่นายกพันอาจนะครับเด็กมงฟอร์ดเนี่ยแหละครับป้าเขาก็ขายหนังสือพิมพ์อยู่ในตลาดวโรรสลูกหลานคนเชียงใหม่นี่แหละเพียงแต่ว่าข้ามไปไกลไปถึงเดนมาร์กไปเรียนปริญญาเอกมาแล้วก็กลายมาเป็นข้าราชการดูแลเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆขอกลับมารับใช้คนเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งให้เขาได้ทำงานกับสสก๊อฟให้เขาได้ทำงานกับสสครีมันเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนที่ให้ความไว้วางใจเป็นอย่างยิ่งอย่างที่สันกำแพงมาปี66พี่น้องประชาชนให้คะแนนมา 47,000 คะแนนครับพี่น้องเป็นความไว้วางใจอันท่วมท้นที่ขอให้ทั้ง การเมืองระดับชาติและการเมืองระดับท้องถิ่นไปด้วยกัน สายน้ำไม่ไหลกลับแล้วครับพี่น้องในเมื่อสันกำแพงเคยให้ความไว้วางใจให้กับอดีตพรรคก้าวไกลวันนี้ผมขอไม่มากครับพี่น้องขอให้ทำอย่างที่พี่น้องเคยทำให้ผมเมื่อ2 ปีที่แล้วนั่นก็คือการให้คะแนนอย่างถล่มทลายกับคุณพนาชัยรัตน์หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่ง ตัวแทนจากพรรคประชาชนพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทยพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของเชียงใหม่เลือกก็ยังเลือกวันที่1 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นพี่น้องลืมหมายเลขอื่นไปได้เลยครับกาหมายเลขหนึ่งและหมายเลขหนึ่งเท่านั้นเป็นคำตอบสุดท้ายครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องชาวขนมไทย นะ คะ
ณัฐตา
นาทากิตาโอเค โอเค นาทากิตานะครับน่ากินทุกอย่างเลย
10 ปีรอนายกพิธา
เอา10 ปีผมก็รอเหมือนกันครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจครับขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนครับพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของเชียงใหม่พรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทยวันนี้ขออนุญาตมาขอคะแนนขอความไว้วางใจให้กับพี่ชายของผมครับคุณพันอาจชัยรัตน์ลูกหลานคนเชียงใหม่จบมงฟอร์ดคุณแม่คุณป้าก็ขายหนังสือพิมพ์อยู่ในตลาดอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยแหละครับ คนเชียงใหม่แท้ๆเพียงแต่ว่าเคยได้มีโอกาสไปศึกษาไกลถึงเดนมาร์กเห็นการพัฒนาเมืองที่เดนมาร์กมาก่อนแล้วก็การมาเป็นข้าราชการอยู่ที่สำนักนวัตกรรมแห่งชาติเป็นคนเชียงใหม่ที่พ่อแม่พี่น้องชาวสันกำแพงควรจะภูมิใจวันนี้เขาพร้อมแล้วครับที่จะกลับมารับใช้พ่อแม่พี่น้อง ในฐานะนายกอบจ.คนต่อไปของพี่น้องประชาชนสายน้ำไหลแล้วไม่ย้อนกลับครับพี่น้องถ้าไหลมาทางพรรคประชาชนไหลมาทางสีส้มแล้วก็จะอยู่สีส้มต่อไปแน่นอน ขอให้พี่น้องประชาชนไว้วางใจเขาและกาหมายเลขหนึ่งกันอย่างถล่มทลายครับให้เขาเข้าไปทำงานอย่างไร้รอยต่อแบบที่พรรคอื่นทำไม่ได้ครับสส7 คนเป็นของพรรคประชาชนสสก๊อฟสสครีมทำงานอยู่ที่สันกำแพงแห่งนี้มาเป็นเวลานานผ่านกฎหมายในสภาใหญ่วันนี้ขอให้เขาได้มีโอกาสประสานงานกับนายกอบจ.ของพรรคประชาชนอีกครั้งเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับโอเคไปต่อเลยครับ